ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณชาวนครศรีธรรมราชที่ ให้โอกาสน้ำแล้วก็ทีมงานของน้ำทุกคนและน้ำหวังว่าการให้โอกาสน้ำครั้งนี้จะเป็นการให้โอกาสกับทุกคน ที่เป็นลูกๆหลานๆหรือว่าเป็นคนนครศรีธรรมราชที่พร้อมที่จะเสียสละเพื่อมาช่วยกับส่วนรวมมาทำงานมาบริหารองค์กรทุกองค์กรนะคะ โดยให้ยึดเหมือนที่น้ำเป็นนะคะไม่จำเป็นต้องใช้ อำนาจใด ๆ ไม่ต้องเป็นต้องขอให้มีความตั้งใจแล้วปักหมุดหมายให้ชัดว่าเราจะทำสิ่งไหนฉายให้คนนครศรีธรรมราชเข้าใจ แล้วเขาจะให้โอกาสเรา ครั้งนี้ก็เหมือนกันน้ำก็บอกว่า คนนครศรีธรรมราชให้โอกาสน้ำสิ่งที่น้ำต้องทำก็คือตอบแทนทำทุกอย่างให้โอกาสที่คนนครศรีธรรมราชมอบให้ทำให้ดีที่สุดทำให้ให้คนนครศรีธรรมราชได้มากที่สุด และซื่อสัตย์ตรงไปตรงมามากที่สุดค่ะ
อ่านี่เสียงจากใครแนะนำตัวสิ
ครับดรอัครเดชยุติธรรมครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
อ่า
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ที่มอบความไว้วางใจให้กับทีมนครเข้มแข็งนะครับโดย ว่าที่นายกท่านน้ำวารินชินวงศ์นะครับ วันนี้พวกเรายังมุ่งมั่นตั้งใจ และก็ให้พี่น้องเชื่อมั่นนะครับ ว่านโยบายที่ทีมนครเข้มแข็งได้ ประกาศไปทำได้จริงทำแน่นอนนะครับ แล้วก็จะรีบในการ ระดมสมองในการบริหารจัดการขยะอย่างเป็นระบบและยั่งยืนที่พี่น้องคาดหวังนะครับ วันนี้ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับพี่น้องที่ เลือกหรือไม่เลือกทีมนครเข้มแข็งวันนี้พี่น้องสบายใจได้นะครับ อยากให้พี่น้องทั้งจังหวัดนะครับจับมือร่วมกันพัฒนาจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยกันนะครับขอบคุณมากครับ